เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 เวลาประมาณ 13:30 น.ที่บริเวณห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองชลบุรี นายอภิโชค ทรัพย์ทวีพงศ์ประธานสภาเทศบาลเมืองชลบุรี พร้อมด้วยนายสุติกร จำเริญพานิช นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ ได้เข้าร่วมประชุมสภาเทศบาลเมืองชลบุรี สมัยสามัญ สมัยที่ 2 ประจำปี 2567 โดยในการประชุมสภาในครั้งนี้ ได้มีการเลือกรองประธานสภาเทศบาลเมืองชลบุรี แทนตำแหน่งที่ว่าง และได้มีการประชุมตามวาระการทำงานของเทศบาลเมืองชลบุรีต่อไป